สาวกเครื่องเล่นเกมแบบพกพาต้องถูกใจสิ่งนี้ นี่คือ ROG ALLY X ปรับปรุงใหม่ทุกมิติ แรมเยอะขึ้น ความจุเยอะขึ้น สอง เท่า แบตเยอะขึ้น สอง เท่า ชาร์จไวเร็วขึ้น เล่นเกมได้นานขึ้น ระบายความร้อนก็ดียิ่งขึ้น ลำโพงก็ดังดีกว่าเดิม ดีขึ้นทุกอย่างเลย รีบไปซื้อกันเร็วพวกเรา
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ วันนี้ผมอยู่กับเครื่องเล่นเกมพกพาตัวใหม่ล่าสุดจาก ROG นะครับ หลังจากที่ หนึ่ง ปีที่แล้วนะครับ ทาง ROG เนี่ยได้ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกในวงการนี้เลยนะครับ ออกเครื่องเล่นพกพาอย่าง ROG Ally ออกมา โอ้โห ตั้งแต่งาน Computex ปีที่แล้วนะครับ มาจนถึงปีนี้เรียกว่าปลุกกระแสนะครับของเครื่องเล่นเกมพกพาทำให้เป็นมิติใหม่ของวงการ หลายแบรนด์หลายเจ้าต้องทำออกมาแข่งนะฮะแต่ ROG เนี่ยถือว่าเป็นผู้บุกเบิกวงการนี้อย่างแท้จริง แล้วผ่านมา หนึ่ง ปีครับ ได้เวลาที่ ROG Ally เขาจะปรับปรุงรุ่นใหม่แล้ว นี่นี่คือ ROG ALLY X ครับ นี่ปรับปรุงจากตัวปีที่แล้วนะครับ เรียกว่าปรับปรุงแทบจะทั้งตัวเลย ถ้าดูรูปทรงนะครับ นี่ตอนแรกผมถ่ายกล่องให้ดูใช่ไหมว่า เดี๋ยวเขาจะเปิดตัวอะไร เราแหมบอกใบ้ไว้เล็กน้อย วันนี้เปิดตัวแล้วนะครับ เราโชว์ได้แล้ว แกะออกมาด้านในเนี่ยนะครับ ตัวจริงนี่นะครับ ดูแล้วหน้าตาหรือว่าขนาดอาจจะคล้ายๆกับตัว ROG Ally เมื่อปีที่แล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่หมดแทบทุกจุดเลย เปลือกภายนอกเนี่ยรูปทรง layout คล้ายเดิมนะครับ แต่ทำใหม่หมดเลย ไม่มีของเดิมเหลืออยู่เลยนะครับ เรียกว่าเป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่เลยทีเดียว รายละเอียดมีเยอะมาก เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูครับ เริ่มต้นจากดีไซน์ก่อนเลยครับ ROG ALLY X นะครับยังคงใช้ดีไซน์และรูปทรงและขนาดที่ใกล้เคียงกับของเดิมเมื่อปีที่แล้ว แต่มีการปรับปรุงเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ใช้งานได้ดีขึ้นครับ ROG ALLY X นี่นะครับจะมีสีดำสีเดียวเลย เสียดายนิดเดียวตรงหน้าจอเนี่ยนะฮะผมว่าเขาน่าจะใส่คำว่า Ally X ลงไปนะฮะมีแต่คำว่า ROG หรือมีสัญลักษณ์ X นิดนึงก็ดีนะฮะนี่ทั้งตัวไม่มี X เลยนะครับ ต้องคอยสังเกตดีๆ กับปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ROG Ally เดิมเนี่ยรูปทรงของเขาเนี่ยจะค่อนข้างมีเหลี่ยมสันที่ค่อนข้างชัดเจน โดยเฉพาะตรงด้ามจับที่เป็นจอยสติ๊กทั้งสองข้างตรงนี้นะฮะด้านหน้าของเดิมนี่จะเป็นขอบเหลี่ยมอย่างชัดเจนเลย ปีนี้ กลึงขอบเหลี่ยมให้โค้งมนมากยิ่งขึ้นอ่าแล้วก็ตีร่องตีเส้นตรงนี้เพื่อให้ลักษณะของการ grip เนี่ยมันทำได้ดีกว่าเดิมด้วยนะครับ layout ด้านหน้ายังคงเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มจอยสติ๊กควบคุมทิศทางนะครับ D-pad หรือว่าปุ่ม A B X Y ก็ยังคงเป็นปุ่มแบบเดิมแต่ปรับปรุงภายในให้ดียิ่งขึ้นเรามาดูรอบๆกันก่อนนะฮะด้านหลังแผงระบายความร้อนโลโก้ ROG ยังคงอยู่เหมือนเดิมแต่สังเกตไหมครับตรงด้ามจับตรงนี้นะฮะตรง grip ที่มือจับตรงนี้ของเดิมก็เป็นเหลี่ยมครับปีที่แล้วแต่มาปีนี้เนี่ยปรับปรุงให้โค้งมนเลยเพราะว่าเหลี่ยมจะได้ไม่กดมือถือจับนานๆจะได้ไม่เมื่อยมือแล้วก็เพิ่มลวดลายให้มันถือจับได้ grip มากยิ่งขึ้นด้วยกับอีกอันหนึ่งที่เปลี่ยนไปเพราะว่าอันนี้เป็นเสียงเรียกร้องจากผู้ใช้เลยนั่นก็คือเจ้าปุ่ม macro ครับ ROG เขาก็เลยปรับปรุงปุ่ม macro นะครับให้เล็กลงแถมมี slope ด้วยนะนี่เวลาเอานิ้วเขี่ยเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราสัมผัสมันง่ายยิ่งขึ้นด้านบนนะครับพอร์ตเชื่อมต่อก็มีความเปลี่ยนแปลงเยอะครับมาปีนี้นะครับเขาก็เลยจัด layout ใหม่ด้านซ้ายสุดนะฮะหรือว่าถ้าหันหน้าออกไปหาคุณอย่างเงี้ยนะด้านซ้ายสุดเนี่ยจะกลายเป็นที่อยู่ของพอร์ต Type C สอง พอร์ตด้วยกันพอร์ตที่อยู่ด้านในนี้นะครับเป็น ยู เอส บี ซี สามจุดสอง Gen สอง แล้วก็เป็น Power Delivery ด้วยในตัวนะครับกับอีกพอร์ตหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาเป็นพอร์ต Thunderbolt สี่ แล้วก็เป็นพอร์ตที่รองรับ ยู เอส บี สี่ ด้วยซึ่งมี bandwidth สูงถึง สี่สิบ กิกะบิต per sec ทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างเพียงพอต่อความต้องการมากยิ่งขึ้นถือว่าดีมากๆเลยนะครับ volume นะก็มาอยู่ทางด้านนี้แล้วก็มีช่องระบายความร้อนใช่ไหมครับช่องใส่ Micro เอส ดี card เนี่ยปีนี้เขาก็ขยับออกไปเล็กน้อยนะฮะนี่ขยับออกไปเพื่อหลีกเลี่ยงความร้อนนี่ก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้เลยนะฮะฝั่งใกล้กับทางปุ่ม power แล้วก็ย้ายนะครับเจ้ารู สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับเป็นพอร์ต audio ย้ายมาอยู่ใกล้ๆกับปุ่ม power ฝั่งนี้แทนหน้าจอนะครับทั้งขนาดและสเปคเท่ากันกับตัวปีที่แล้วเลยเป็นจอ เจ็ด นิ้วนะครับ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ที่มีความละเอียด Full เอช ดี มี refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์และความสว่างสูงสุดของหน้าจอก็คือ ห้าร้อย nit เท่ากับว่าจอเนี่ยเหมือนเดิมจากตัว ROG Ally เลยนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำหนัก ROG Ally เนี่ยหนัก หกร้อยแปด กรัม Ally X นี่นะครับปรับปรุงหลายสิ่งหลายอย่างเพิ่มเข้าไปเยอะมากนะครับแต่น้ำหนักเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นเองเป็น หกร้อยเจ็ดสิบแปด กรัมเพิ่มขึ้นมาแค่ เจ็ดสิบ กรัมเท่านั้นครับโดยรวมรอบนอกถือว่าทรงคล้ายเดิมแต่ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงให้ใช้งานได้ดียิ่งขึ้นครับทั้งหมดที่พูดไปคือความเปลี่ยนแปลงภายนอกนะครับทีนี้เราจะมาดูภายในกันบ้างผมจะเริ่มต้นจากส่วนที่ไม่เปลี่ยนแปลงก่อนเพราะว่าที่เหลือหลังจากนี้นะครับจะเป็นส่วนที่อัปเกรดแล้วดีขึ้นจากปีที่แล้วทั้งหมดเลยเริ่มต้นจากส่วนที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือชิปเซ็ตครับชิปเซ็ตนะฮะใน ROG Ally X ตัวนี้นะครับยังคงเป็น AMD แซด วัน Extreme ครับ ตัวนี้เป็นชิปเซ็ตเพื่อการเล่นเกมอยู่แล้วประสิทธิภาพดีนะครับ เป็นผลงานจากปีที่แล้วที่หลายคนไม่มีใครติตัวนี้เลยนะครับ ถือว่าประสิทธิภาพดียอดเยี่ยม ก็คงเดิมเอาไว้ ที่เหลือเปลี่ยนใหม่หมดเลย อัปเกรดเพื่อให้ดียิ่งขึ้น เริ่มต้นจากแรมครับ แรมเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า บัส หกพันสี่ร้อย ใส่ความจุมาสูงสุดคือ สิบหก กิก มาปีนี้อัปเกรดขึ้นครับ อัปเกรดตัวเทคโนโลยีแรมด้วย และชนิดของแรมด้วย และ bus ของแรมด้วยนะครับ อัปเกรดเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ อ่ามีคำว่า X เพิ่มขึ้นมานะครับ นี่คือแรมที่ใช้สำหรับอุปกรณ์ mobile โดยเฉพาะเลย แล้วเพิ่ม bus เป็น เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็เพิ่มความจุของแรมด้วยเป็น ยี่สิบสี่ กิก เพื่อให้เพียงพอต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้น จริง ๆ แล้วปีที่แล้วเนี่ย ROG Ally เนี่ยครับแรม สิบหก กิกก็เล่นเกมได้ไหลลื่นดีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า ROG เนี่ยเขาอาจจะเผื่อไว้นิดนึงว่าเออเผื่อบางคนเนี่ยทำ multitask นะครับ อาจจะลงแอปแชทคุยกับเพื่อนไปด้วยนะครับ เล่นเกมไปด้วย งั้นเผื่อแรมให้อีกนิดนึงดีกว่า เพิ่มมาอีก แปด กิก แล้วก็อัพแรมให้เป็น generation ใหม่ เป็นเทคโนโลยีใหม่ เป็นรุ่นใหม่ๆ เพื่อที่จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมด้วย เป็น ยี่สิบสี่ กิกนะครับ Storage นะครับ เอ็ม ดอท ทู สองสองแปดศูนย์ นะครับ เป็น เอส เอส ดี ผลงานดีอยู่แล้วครับ Read นี่ระดับ ห้าพัน เมก per sec Write เนี่ยระดับ สามพันหกร้อย เมก per sec นะครับ คราวนี้ก็ใช้งานได้อย่างสบายใจ หรือใครคิดว่าไม่พอ คุณจะไปอัปเกรดเป็นแบบสองเทราไบต์หรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัว เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้เขาสามารถถอดเปลี่ยนเพื่ออัปเกรดความจุได้เองได้ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ครับ เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทาง ROG นะครับ รับฟังความคิดเห็นจากผู้ใช้ ROG Ally เมื่อปีที่แล้ว มาปีนี้นะครับ ROG ALLY X ก็เลยเพิ่มแบตเตอรี่ขึ้นไป สอง เท่าเลยครับ จาก สี่สิบ วัตต์อาวเพิ่มเป็น แปดสิบ วัตต์อาวเรียกว่าใส่แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัว เพื่อให้คุณเล่นเกมได้นานยิ่งขึ้น ในสเปคของเขาเนี่ยเขาบอกว่าคุณสามารถเล่นเกมต่อเนื่องได้ถึง สองจุดเจ็ด ชั่วโมง แต่ถ้าไม่ได้ใช้เล่นเกม โอ้โห แบตเตอรี่มันใช้ได้ยาวนานมาก ๆ นะครับ ใช้เป็นเครื่อง พี ซี หรือใช้เป็นเครื่องดูหนัง เปิด Netflix นี่ โอ้โห เล่นได้ถึง สิบสี่จุดห้า ชั่วโมงเลยทีเดียว เรียกว่ายาวนานมาก ๆ นะครับ เพราะว่ามีแบตเพิ่มขึ้นถึงเท่าตัว แถมเวลาแบตหมดก็ทำระบบการชาร์จเร็วให้เร็วยิ่งขึ้นด้วย ปีที่แล้วนะครับ ROG Ally เนี่ยให้ชุดชาร์จเร็วมาเนี่ย หกสิบห้า วัตต์ มาพร้อมกับอะแดปเตอร์ที่อยู่ในกล่องนะฮะที่เขาให้มาด้วยอะแดปเตอร์ก็ หกสิบห้า วัตต์ ตัวเครื่องก็รองรับได้ หกสิบห้า วัตต์ แต่พอมาปีนี้ Ally X นะครับ ออกแบบให้ตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วมากยิ่งขึ้น รองรับได้ถึง หนึ่งร้อย วัตต์เลย แต่นิดนึงก็คือ อะแดปเตอร์ที่ให้มายังเป็น หกสิบห้า วัตต์เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะชาร์จเร็วยิ่งขึ้นกว่าเดิม คุณอาจจะต้องหาอะแดปเตอร์ร้อยวัตต์ หรือบางคนอาจจะมีอยู่แล้ว คุณก็เอาอะแดปเตอร์ร้อยวัตต์หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ที่คุณมีอยู่เสียบชาร์จตัวนี้นะครับ มันจะชาร์จได้เร็วกว่าเดิมมาก เพราะว่าแบตเขาเพิ่มขึ้นเท่าตัว คุณต้องการการชาร์จเร็วที่เร็วมากยิ่งขึ้น ไม่งั้นมันก็จะใช้เวลาชาร์จนานถูกไหมครับ ระบบระบายความร้อนก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทาง ROG ตั้งใจที่จะพัฒนาให้ดีขึ้นกว่ารุ่นปีที่แล้วมากๆนะครับ ROG Ally ปีที่แล้วเนี่ยเขาใช้ใบพัดระบายความร้อนนะครับเป็นแบบ สี่สิบเจ็ด ใบ มาปีนี้อัปเกรดนะครับให้เป็น blade fan และมีจำนวนใบถี่ยิ่งขึ้น เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบเจ็ด ใบ ใบพัดที่มีความบางมากลงนะครับบางลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีจำนวนใบถี่ยิ่งขึ้น มันทำให้มันกินอากาศ แล้วมันตักอากาศได้ดีกว่าเดิม มันสร้างลมในการระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิม ทำให้เขาสามารถลดขนาดของใบพัดลงได้ด้วยนะฮะ ถามว่า เอ๊ะ แล้วเขาจะลดทำไม การลดขนาดของใบพัดลงเนี่ยทำให้เสียงของการระบายความร้อนนะครับเบาลง ในเมื่อเรามีลมเพิ่มขึ้นแล้ว เราสามารถลดขนาดลงได้ เราลดขนาดใบพัดลงเหลือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออกแบบให้ตัวใบเนี่ยบางลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้มันมีประสิทธิภาพในการระบายความร้อนได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยอุณหภูมิที่จอเนี่ยสามารถลดลงจากตัวปีที่แล้วได้ถึง หก องศาเลยนะครับทำให้การระบายความร้อนของรุ่นนี้นะครับแถมตัวช่องระบายความร้อนเนี่ยเขายังมีตะแกรงกรองฝุ่นด้วยช่วยให้ระบบระบายความร้อนเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นไม่มีฝุ่นไปเกาะที่ใบพัดอีกหนึ่งจุดที่ปรับปรุงให้ดีขึ้นนั่นก็คือระบบเสียงครับลำโพงของ ROG Ally เนี่ยนะครับเนื่องจากเขาเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาเวลาเราไปเล่นข้างนอกเนี่ยมันมีเสียง ambient มันมีเสียง room tone ของภายนอกอยู่ถ้าลำโพงดังไม่พอมันทำให้อรรถรสการเล่นเกมเนี่ยมันไม่ค่อยดีมาปีนี้ก็เลยออกแบบให้ลำโพงมีขนาดใหญ่ขึ้นสามารถแสดงเสียงได้ดังยิ่งขึ้นแล้วก็ไปเพิ่มกำลังขับของตัว Smart Amp นะครับทำให้เราสามารถเร่งเสียงได้อย่างเต็มที่โดยที่เสียงไม่มีแตกไม่มีเพี้ยนไม่มีเบลอเสียงดังมากยิ่งขึ้นก็จะช่วยให้เราเล่นเกมได้อย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้นด้วยแถมยังรองรับเทคโนโลยีเหมือนเดิมครับรองรับ Dolby Atmos นะครับพร้อมด้วยระบบตัดเสียงรบกวนแบบ เอ ไอ สองทิศทาง มีระบบกรองเสียงรอบข้างออกไปในระหว่างการแชททำให้การสื่อสารนั้นทำได้ง่ายยิ่งขึ้น แม้แต่จุดเล็กๆน้อยๆนะครับก็มีการอัปเกรดให้ดีขึ้นนะครับถ้าคุณดูอย่างเจ้าปุ่มจอยสติ๊กหรือปุ่ม เอ บี เอ็กซ์ วาย หรือปุ่ม D-pad รูปทรงอาจจะเหมือนเดิมดีไซน์จะเหมือนเดิมแต่จริงๆแล้วข้างในเนี่ยอัปเกรดให้ดีขึ้นอย่างตัว Analog Joystick นะครับก็มีการปรับปรุงนะครับตัวสปริงของมันให้มันมีความแข็งมากยิ่งขึ้นทำให้ feeling ในการโยกปุ่มจอยสติ๊กเนี่ยมันแน่นยิ่งขึ้น จากเดิมเนี่ยหมุน cycle ของเขานะครับเขารองรับการหมุนอยู่ที่ประมาณสองล้านครั้งตัวนี้พอสปริงดีขึ้นก็สามารถหมุนได้ถึงห้าล้านครั้งเรียกว่าทนทานกว่าเดิม feeling ในการหมุนดีกว่าเดิมนะครับหรืออย่างปุ่ม เอ บี เอ็กซ์ วาย นะครับตัวนี้นะครับด้านนอกเนี่ยจะเป็น flat dome เหมือนเดิมแต่มีการออกแบบให้ ลักษณะการสัมผัสหรือการรับคำสั่งจากปุ่มนี้นะครับ มีการตอบสนองได้เร็วยิ่งขึ้น มันคือปุ่มที่มี response time ที่ดียิ่งขึ้นครับ มี latency น้อยลง ปุ่ม D-pad นี่นะฮะทรงเดิมเลยนะฮะ ปุ่มนี้ควบคุมได้ แปด ทิศทางนะครับ มีการปรับปุ่มนี้นะครับให้ลดความหนืดลงทำให้คุณสามารถกวาดนิ้วเป็นวงกลมได้ดีกว่าเดิมนะครับ ของเดิมเนี่ยมันเป็นปุ่มแค่ สี่ ทิศ ของใหม่เนี่ยทำให้มันสามารถควบคุมได้ แปด ทิศเลยนะครับ และในส่วนของ interface นะครับ อย่างตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า ASUS Armoury Crate เอส อี ของเขานะครับ ก็ได้รับการออกแบบหน้าตาของ interface ใหม่ให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะฮะ มีปุ่มคำสั่งเยอะขึ้น คือดูแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซลมากยิ่งขึ้น ใช้งานได้ดีขึ้นกว่าเดิม ต่อไปเราจะมาทดสอบการเล่นเกมบน ROG ALLY X นี้นะครับ ก่อนจะเล่นเกมนะฮะทุกคนก็ต้องเข้าไปที่ Armoury Crate เอส อี นะครับ แล้วก็ไปปรับโหมดการควบคุมเป็น gamepad ก่อนนะครับ เราจะลองทดสอบเกมที่มันกินสเปคเยอะๆ ดูซิว่า ROG ALLY X ตัวนี้นะครับจะทำได้ดีแค่ไหน เริ่มต้นจากเกมที่อยู่คู่กันกับรุ่นนี้เมื่อปีที่แล้วเลยนะครับ นั่นก็คือ Diablo สี่ ครับ โอ้โห เกมก็ออกมาในช่วงเวลาใกล้กัน ตัวเครื่องก็ออกมาใกล้กัน หลายคนซื้อ ROG Ally ปีที่แล้วเนี่ยซื้อมาเล่น Diablo สี่ โดยเฉพาะเลยนะครับ เราปรับกราฟิก preset เป็น Ray Tracing แบบ Medium frame rate ที่ได้จากการเล่นเกมนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบสี่ เฟรม ถือว่าเล่นได้สบายๆเลยนะครับ ไหลลื่นดีมากๆ จังหวะที่สู้กันแบบนัวๆนี้นะครับ โอ้โห frame rate ก็ไม่ได้ตกฮวบลงมามากนะครับ มีหย่อนลงมาเล็กน้อย แต่ก็ยังถือว่าเล่นได้ดีอยู่ เปลี่ยนไปเล่นเกมแข่งรถบ้างครับนะฮะ Forza Horizon ห้า ตัวนี้ปรับกราฟิก preset High เลย นี่เราจะได้เห็นรายละเอียดภาพในตัวเกมได้อย่างสวยๆเลยนะครับ เกมนี้ frame rate สูงเลย ได้ในระดับ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า เฟรม per sec เรียกว่าไหลลื่น ใครที่อยากจะเล่นเกมอย่าง Forza Horizon ห้า นะครับ แนะนำให้ปรับกราฟิก preset แค่ High ก็พอนะครับ ถ้าขึ้นไป Ultra เนี่ย คุณอาจจะได้รายละเอียดที่คมยิ่งขึ้น แต่คุณอาจจะไปเจอ frame rate ที่มันตกลงนะครับ เอาลื่นๆแบบนี้ดีกว่า ต่อมาครับเป็นเกม
Okay.
Mortal Kombat นี่นะครับ กราฟิกนี่เราเอา Maximum เลยนะฮะ เนื่องจากมันเป็นกึ่งกึ่ง ทู ดี เราปรับ Maximum เลย frame rate นี่ได้อยู่ที่ ห้าสิบหก เฟรม per sec นะครับ ถ้าในระดับนี้นะครับ คือใกล้เคียงกับ หกสิบ เฟรมเนี่ย ผมถือว่าเราเล่นเกมและควบคุมเกมได้อย่างไหลลื่น เราเห็น action ของคู่ต่อสู้ รวมถึงความเป็นไปในการต่อสู้ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนและ smooth ซึ่งอันนี้ถือว่ากำลังดีเลย หรือไปเล่นเกมยิงอย่าง Overwatch สอง นะครับ ตัวนี้เราจะปรับกราฟิกเป็นแบบ Ultra frame rate ที่ได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า เฟรม per sec จังหวะ team fight นัวๆนี่นะครับร่วงลงมาเล็กน้อยนะครับอยู่ในระดับ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง เฟรม per sec ถือว่า Overwatch สอง นะครับบน Ally X ตัวนี้นะครับลื่นไหลมากๆ มีอยู่อุปสรรคเดียวที่คุณไม่ชิน เราส่วนใหญ่เล่นบนเกม พี ซี เราจะเล่น Overwatch สอง บนคีย์บอร์ด พอมาเล่นด้วยจอยสติ๊กเราจะไก่นิดนึงเพราะเราไม่ถนัดนะฮะมันจะควบคุมยากนิดนึงหันตัวหันซ้ายหันขวาเล็งอะไรเนี่ยมันจะหน่วงนิดนึงแต่ถ้าเล่นจนชินแล้วนะครับคุณก็จะไปได้ดีเหมือนกันความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับเครื่องเล่นเกมพกพาอย่าง ROG Ally X แบบนี้นะครับถ้าเป็นผมอะผมจะชอบพวกเกมแบบ casual หรือเกม ทู ดี เกมที่หน้าจอวิ่งจากซ้ายไปขวาเกมที่แบบเดินตีหรือเกมขับรถมากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นเกมพวกที่มีฉากใหญ่ๆอย่าง Open World เกมที่เป็น ทรี ดี หรือเกมที่เป็น First Person เนี่ยผมว่าการบังคับด้วยจอยสติ๊กกับหน้าจอขนาดนี้เนี่ยมันเห็นรายละเอียดในเกมค่อนข้างยากนะครับผมว่าอันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนถนัดแต่สิ่งหนึ่งที่ได้ลองเล่นดูเนี่ยชื่นชอบมากว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาปรับปรุงไปเนี่ยมันทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมัน firm ดีมากๆนะครับเล่นเกมเนี่ยไหลลื่นแล้วก็ปุ่มควบคุมทุกอย่างเนี่ยตอบสนองดีกว่าเดิมมากๆ macro ไม่ลั่นแล้วนะจ๊ะ <laughs> นี่ใช้งานง่ายขึ้นกว่าเดิมและที่สำคัญคือระบบระบายความร้อนครับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคือตัวเครื่องเนี่ยนะฮะหรือว่าหน้าจอเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าอุณหภูมิเนี่ยลดลงนะครับแล้วเราก็เล่นเกมยาวๆลากได้เต็มที่บวกกับชาร์จเร็วเนี่ยนะฮะถ้าหาตัวชาร์จร้อยวัตต์มาได้คุณออกไปข้างนอกเนี่ยเล่นเกมแบบกับเพื่อนแบบติดลมกันสักพักหนึ่งแบตเริ่มตกลงนี่นะฮะเสียบชาร์จร้อยวัตต์แป๊บเดียวกลับมาเล่นกันต่อได้แล้วถือว่าน่าใช้กว่าเดิมมากๆนะครับสำหรับ ROG Ally X ตัวนี้ ได้เวลาบอกราคาและสถานที่จำหน่ายครับ ASUS ROG ALLY X เปิดตัวเปิดราคาอย่างเป็นทางการ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท การรับประกันนะครับจะมีเงื่อนไขการรับประกัน สอง รูปแบบด้วยกันนะครับแบบแรกจะเป็น Global Warranty รับประกัน สอง ปีเต็มนะครับ Global Warranty ก็คือประกันแบบ Worldwide คุณสามารถถือเครื่องนี้ไปเล่นที่ประเทศไหนก็ได้ ถ้ามีปัญหาไปส่งเคลมได้ถึง แปดสิบสาม ประเทศนะครับ นอกจากนี้นะครับยังได้ Xbox พี ซี Game Pass Ultimate for พี ซี อีก สาม เดือนเต็ม ตัวนี้คุ้มค่ามาก ๆ เพราะว่าล่าสุดเนี่ย Xbox Game Pass Ultimate ตัวนี้นะครับ ขึ้นราคาครับ จากเดือนละพันกว่าบาทนะครับ ตอนนี้ขึ้นเป็น สองพัน กว่าบาทแล้ว นี่เราได้ฟรีถึง สาม เดือนนะครับ เข้าไปเล่นกันเลย เข้าไปใช้สิทธิ์กันเลยนะครับ ถ้าหากใครก็ตามนะครับที่มี ROG Ally ปีที่แล้ว อาจจะขายเครื่องต่อเป็นมือ สอง ให้เพื่อน แล้วก็มาซื้อตัวใหม่นี้ คุณก็จะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิม หรือใครที่ยังไม่มีเริ่มต้นที่ตัวนี้เลยก็ได้นะครับ คุณจะได้มีเครื่องเล่นเกมแบบพกพา สนุกสนานกับเกมได้ทุกที่ที่คุณไป นี่คือ ROG Ally X